เฮทั้งประเทศเจมส์ มาร์ลงรูปคู่กับนางเอกคนสนิทพร้อมแต่ง เปิดตัวแล้วข่าวลือลายไปกลายเป็นจริงแล้วค่ะเฮทั้งประเทศเจมส์ มาร์ลงรูปคู่กับนางเอกคนสนิทสถานะมากกว่าพี่น้อง และเจมส์ มาร์นั้นเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งที่ทายาทคนบันเทิงที่มีแฟนคลับสามารถติดไม่แพ้และคุณอาเลยทีเดียวค่ะสำหรับพายลินดาและนอกจากนี้จะมีเรื่องการแสดงที่โดดเด่นของเธอแล้วเป็นเรื่องความสามารถเรื่องภาษาของเธอก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะจ๊ะ เพราะว่าทั้งครอบครัวของเธอนั้นมีทำงานทางด้านสายการบินนั่นเองค่ะ ซึ่งในครั้งนี้เธอก็จะพาเพื่อนๆและมาทำความรู้จักกับประวัติที่พายลินดาที่สวยน้อยหน้าใหม่ใส่เอกลักษณ์ในการแสดงรัวๆเป็นเอก สประสานและมีความฝันยิ่งใหญ่อยากจะเป็นแอร์โฮสเตสในครั้งใหม่และมากขึ้นและกันสักหน่อยนะคะว่าสำหรับประวัติของพายนะชื่อจริงลินดานะคะว่าแก้วบัวสายมีลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานครพายลินดานั้นก็เป็นหลานสาวของตู่ณัฐธิดานั่นเองแก้วบัวสายที่มีเชื้อสายคือเค้กพันนิดวอนแก้วบัวสายสำหรับพายนั้นก็จบในการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาศาสตร์ปฏิศาสตร์และกับมหาวิทยาลัยสนิทที่พายนั้นเป็นคนที่สนใจในการเกี่ยวกับวงการบันเทิงมากๆโดยเธอนั้นก็เลือกที่จะเรียนเกี่ยวกับและเทคนิคพยายามศัลยกรรมสำนิดและเอกนิเวศนั่นเองซึ่งเธอนั้นก็สามารถรับบทละครได้ด้วยซึ่งเธอนั้นก็ได้เข้าไปในรอบตรงเลยทีเดียว ถึงแม้เธอก็ไม่อาจจะทำได้ดีคาดงานการแสดงและความสามารถจริงๆนะคะเธอก็ชอบในการเรียนภาษามากๆอัปเดตสอนให้ไม่คิดไม่ติดเลยค่ะเลยเลือกที่จะเรียนทางในการแสดงในแทนซึ่งเธอนั้นก็มีความฝันอยากจะทำงานการสายการบินนั้นเพราะว่าเธอที่บ้านกำลังจะมีทำงานสายการบินนั่นเองโดยคุณพ่อเป็นส่วนธุรกิจแม่ก็เป็นออร์โฮสเตสนั่นเองพี่ชายก็เคยทำงานการพื้นที่ติดเธอนั้นก็จึงก็มีความฝันอยากจะทำงานในสายการบินนั่นเองและพายลินดานั้นก็บอกดีว่าดีใจนะที่ได้ร่วมงานกับเจมมาและมีผู้จัดการคนเดียวกันและก็ยังคงตื่นเต้นและยังอีกฝ่ายนั้นยังไม่เคยจีบนั่นเองแต่เป็นคนสนิทและเพราะรู้จักกันมานาน นานเท่าไหร่แล้วว่าส่วนกระแสจิ้มหนูก็พี่เจมส์นั้นอย่างเหมือนบอกว่าอยากจะรู้จักกันมากมากมากแล้วแต่ก็สนิทกันกับพี่เขาไม่ได้จีบนะคะ ส่วนคลิปที่กระแสน้ำมันที่คือลงเข้าลงไอจีนั้นมันก็ไม่ได้ตกใจนะคะเพราะว่าพี่เขาเป็นคนในคิดอยู่แล้วค่ะแฟนๆก็จะได้เห็นไลฟ์สไตล์ของพี่เขาด้วยและไม่ห่วงและทวงจะทำ ไม่ห่วงนะคะและเป็นไลฟ์สไตล์ของพี่เขาและไม่เคยตื่นเต้นอะไรร่วมงานกันครับอาเจมมาก็เป็นอีกฝ่ายที่ได้จีบและตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเราพี่เจมนะก็เป็นคนนักแสดงเก่งมากๆค่ะแต่ก็ขอตรงดีตรงนะคะว่าคู่ที่จัดการคนเดียวกันอีกแต่ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าสถานะทั้งคู่นั้นจะเป็นมากกว่าพี่น้องซะแล้วเพราะทั้งสองฝ่ายและทั้งสองนะมากๆอีกไปด้วยไปไหนมาไหนด้วยกันแถมหนุ่มเจมส์นั้นก็ยังลงรูปคู่กับพายด้วยแอบควงกันไปเที่ยว2 ต่อ 2อีกด้วยล่ะค่ะ